หน่อยสิ กิ กาหิวหิวหิวกิ อ่ะ กิงกิงกากากากิงกิงกากิงกิงกากากากิงกิงกากินแมลงด้วยกินแมลงด้วยกิงกิงกา กิงกิงกากากากิงกิงกา กิงกิงกากากิงกิงกา กิงกิงกากากากิงกิงกา แลบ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  เอออ่ะแม่รีไม่หิวค่ะไม่ต้องให้กินข้าวเลยไม่กินแมลง
อ้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะครับให้พวกเราได้ผ่อนคลายเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มนะ เรียนในเรื่องของวิชารอบกองไฟนะครับนะการเล่นรอบกองไฟเนี่ยความเป็นมาก็คือเพื่อจุดประสงค์ในการเล่นรอบกองไฟก็คือเพื่อให้ลูกเสือและเนตรนารีนะครับได้ผ่อนคลายจากการ ทำกิจกรรมมานะครับตั้งแต่เริ่มต้นในการเข้าค่ายพอมาถึงวันสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเล่นรอบกองไฟเพื่อเป็น ให้ลูกเสือดีได้ผ่อนคลายแล้วเป็นเรื่องของการเรียนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับผ่าน การแสดงสมบัติบทบาทสมมุตินะครับในเรื่องของ ละครต่างๆนะครับเป็นการเรียนรู้ ร่ำเรียนนะ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมผ่านบทบาทการแสดงบทบาทการสมมุตินะครับ ผ่านการแสดงรอบกองไฟของพวกเรานะครับ ตอนนี้ดูขั้นตอนนะครับขั้นตอนของการเล่นรอบกองไฟนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มต้นจากการที่พวกเรานะครับลูกเสือเนตรนารีนะตั้งเป็นรูปครึ่งวงกลมก่อน นะนั่งเป็นรูปครึ่งวงกลมเมื่อตั้งครึ่งวงกลมเรียบร้อยแล้วก็จะมีกองไฟเนี่ยวางอยู่ด้านหน้ากองไฟก็จะ โดยตามปกติแล้วเนี่ยกองไฟก็จะจุดไว้ก่อนสาเหตุที่กองไฟจุดไว้ก่อนเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะ การไปอยู่ค่ายพักแรมเนี่ยเขาจะไปอยู่ตามป่าต่างๆนะครับยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการแสดงรอบกองไฟก็ต้องมีการ จุดไฟเพื่อให้เกิดแสงสว่างขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดแสงสว่างขึ้นเพื่อจะได้มองเห็นนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็ เขาจะจุดไฟรอไว้ก่อนนะครับแต่ตอนหลังยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเริ่มมีไฟฟ้าเริ่มมีอะไรก็การจุดการจุดไฟเนี่ยก็ค่อยมาจุดทีหลังนะครับค่อยมาจุดทีหลังหลังจากที่ประธานมาเรียบร้อยแล้วโดยประธานจะเป็นคนจุดนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างของ การเล่นรอบกองไฟสมัยนี้กับสมัยก่อนนะก็เปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมนะครับหลังจากที่ เรานั่งเป็นรูปครึ่งวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อประธานมาถึงเนี่ยนะครับเมื่อประธานมาถึง พิธีกรก็จะสั่งนะครับจะสั่งเรา กองตรง ทำความเคารพประธานในพิธี ปฏิญาหัตถ์เราก็ทำปฏิญาหัตถ์นะครับแล้วก็มือลงแล้วก็ยืนอยู่ยังไม่นั่งนะครับยังไม่นั่ง ยืนอยู่นะครับหลังจากนั้น ก็มีถ้าเป็นการแสดงในกลางคืนเนี่ยก็จะมีการ แสดงเป็นมีซูลูจะนำไฟมานะซูลูจะเป็นคนนำไฟมานะครับจริงๆซูลูเนี่ยในการเล่นของลูกเสือและเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่เนี่ยนะมันจะไม่มีซูลูมาออกมานะครับ จะมีซูลูเนี่ยจะมีเฉพาะลูกเสือชาวบ้านนะครับแต่เราก็มาปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมก็ให้มีการเล่นซูลูด้วยนะครับเพื่อเป็นการนำไฟออกมานะครับอันนี้เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนในการรูปแบบนะครับก็เพื่อความ สนุกสนานและก็ ความบันเทิงของพวกเรานะครับหลังจากนั้นนะครับประธานก็จะเดินมาที่กองไฟนะครับเดินมาที่กองไฟแล้วก็มายืนอยู่นะครับแล้วประธานก็จะ ยกมือขึ้นนะครับด้วยมือขวานะครับแล้วก็กล่าวนะครับ จากทิศเหนือสู่ทิศใต้จากทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตก แล้วก็กล่าว คำอะไรสักสองสามคำนะครับสักพักสักสี่ห้าประโยคแล้วก็ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้า ขอครับเปิดการเล่นรอบกองไฟณบัดนี้ นะครับณบัดนี้ปั๊บ